ทู วาย Podcast สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทู วาย Podcast จะมาพาดู สิบสาม คู่จิ้นที่โคตรโด่งดังโด่งดังแบบเป็นพลุแตกเลย มี สิบสาม คู่ไหนกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่คู่แรกเลยค่ะ คู่แรกค่ะ คริสพีรวัตรแล้วก็ สิงโตปรัชญานะคะ คริส-สิงโตนะคะ ทั้งคู่โด่งดังมาจากซีรีส์วายเรื่อง Sotus the series เรื่องราวของพี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่ง ซึ่งโด่งดังมากๆในปี สองพันสิบหก ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ถูกสร้างขึ้น ที่เป็นที่รู้จักกันมากๆเลยจากเว็บเด็กดีนะคะ ด้วยเคมีที่เข้ากันทำให้แฟนๆจิ้นจิกหมอนกระจุยกระจายกับฉากน่ารักน่ารักจนทำให้ทั้งคู่โด่งดังไปทั่วเอเชียแล้วก็อีกหลายประเทศทั่วโลกนะคะ จนต้องมีภาคต่ออย่าง Sotus S The Series ถึงแม้ว่าซีรีส์จะจบไปแล้วแต่ทั้งคู่ก็ยังคงความโด่งดังมาจนถึงปัจจุบันนะคะ คู่ที่สอง ออฟกัน ระหว่างออฟจุมพลแล้วก็กันอรรถพันธ์ ทั้งคู่เป็นอีกสองเป็นอีกสองคนที่โด่งดังมากๆเลยทั่วเอเชียเลยก็ว่าได้ ทั้งคู่โด่งดังมาจากซีรีส์รุ่นพี่เรื่อง Secret Love ตอน Puppy Honey เป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกระหว่างออฟแล้วก็กันเลยก็ว่าได้ กลายเป็นที่มาของคำว่าปัปปีที่กันใช้เรียกออฟ ซึ่งในช่วงแรกที่ซีรีส์ on air คู่ระหว่างปิ๊กแล้วก็โลมก็ถูกพูดถึงมากๆเลย ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นคู่รองก็ตามก่อนจะมีซีซั่นสองตามมาและจากซีรีส์ที่เป็นคู่รองทั้งคู่ก็ได้มาเป็นซีรีส์คู่จริงจากเรื่องทฤษฎีจีบเธอในบทของค่ายแล้วก็เติร์สที่ on air ไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นจากซีรีส์วายอีกเหมือนกันนะคะ มีกระแสทุกตอนที่ on air เลยก็ว่าได้จนเกิดเป็นแฮชแท็ก ทฤษฎีจีบเธอติดอันดับหนึ่ง Twitter ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ว่าได้ คู่ต่อมานะคะ เตนิว ระหว่างเตตะวันแล้วก็นิวทิติภูมิ โดยทั้งคู่โด่งดังจากซีรีส์ Kiss Me Again จูบให้ได้ถ้านายแน่จริงกับบทบาทของพีทและก็ก้าว เป็นเรื่องราวความรักระหว่างเพื่อนที่เกินที่เกินเพื่อน ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้เป็นคู่หลัก แต่ว่ากระแสก็ดีเกินคาดดีจนถึงขั้นที่ว่าแฟนคลับจิ้นจิ้นแบบจิ้นเรียกคู่ผิดคู่ถูกนะคะ เรียกนิวเป็นเตเรียกเตเป็นนิวหรือว่าเป็นเตนิวรวมกันเลยประมาณนี้นะคะ คู่ต่อมาค่ะ น้องไบรท์แล้วก็น้องวินนะคะ ไบรท์วชิรวิทย์แล้วก็วินเมธวิน นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ถ้าพูดถึงสองหนุ่มฮอตนี้ ที่กำลังเป็นกระแสมากๆเลยในโลกโซเชียลนะคะสำหรับบทบาทที่สร้างความโด่งดังให้กับทั้งคู่ก็คือบทบาทสารวัตรแล้วก็ไทยจากซีรีส์ดังเรื่อง เพราะเราคู่กัน Together the Series หรือว่าขั้นกูนั่นเองนะคะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาจากนิยายวายดำเนินเรื่องด้วยเพลงของวงสครับนั่นเอง ไบรท์วินนี่เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกเลยก็ว่าได้ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่แบบโด่งดังโคตรๆถึงขั้นที่ว่าแม่จีนทุ่มเงิน แฟนคลับไทยทุ่มเงินมากๆเลยในการเช่าจอโปรเจคเตอร์ทั่วกรุงเทพเพื่อที่จะขึ้นรูปไบรท์วินแบบเป็นเดือนๆนะคะ สุดๆจริงๆกระแสความฮอตของทั้งคู่เรียกได้ว่าฮอตจนถึงขั้นที่ว่าถูกพูดถึงบนโลก Twitter บนเทรนด์ Twitter แทบทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กสารวัตรไทย แฮชแท็กไบรท์วิน แฮชแท็กทีมเมียสารวัตร แฮชแท็กทีมแม่น้องไทยคือเยอะมาก และขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง Twitter ท่ามกลางทุกกระแสเลยก็ว่าได้ คู่ต่อมาค่ะ มิว-กลัฟนะคะ ระหว่างมิวสุภสิทธิ์แล้วก็กัฟคณาวุฒิ ทั้งคู่โด่งดังมากในบทของไทม์และก็ทายจากซีรีส์เรื่อง Time Thai Story เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆ เป็นซีรีส์ที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวระหว่างเด็กปีหนึ่งสองคนที่ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ดันมีเพื่อน roommate ที่ไม่ชอบเกย์ เนื่องจากมีภูมิหลังที่จะทำให้แบบฝังใจ แต่สุดท้าย roommate roommate กลับต้องแพ้ใจมาชอบเพื่อนตัวเองด้วยเรื่องราวเข้มข้นของซีรีส์แล้วก็ความที่เคมีเข้ากันมากๆเลยของทั้งคู่ ในความเอาใจใส่และดูแลกันทั้งในจอแล้วก็นอกจอยิ่งทำให้แฟนๆต่างตกหลุมรักทั้งคู่มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้มิว-กลัฟยังได้ตั้งชื่อให้แฟนคลับว่าหวานใจอีกด้วย คู่ต่อมาค่ะ เดรก-แฟรงค์ แดรกสัตบุตรและแฟรงค์นัทสรัน ทั้งคู่เป็นที่รู้จักกันในบทบาทของหมอกและก็ตีในซีรีส์เรื่องอาตีของผมที่ on air ไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่มีเค้าเรื่องมาจากนิยาย ด้วยเคมีที่เข้ากันดีสุดๆแล้วทำเอาสาวสาสาววายฟินกันยกใหญ่ จนเกิดกระแสคู่จิ้นที่มาแรงติดทวิตเตอร์ในช่วงนั้นแทบทุกตอนที่ on air ก่อนที่ทั้งคู่จะมีผลงานร่วมกันเรื่อยๆ และล่าสุดในปีนี้กับบทบาทของพี่มิวแล้วก็ผู้กองในซีรีส์เรื่อง เพราะเราคู่กัน Together the Series ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นคู่รองแต่กระแสเรียกได้ว่าดีไม่แพ้คู่หลักเลยก็ว่าได้นะคะคู่ต่อมาค่ะ บิวกิ้น และก็ พีพี บิวกิ้นพุทธิพงษ์และ พีพีกฤษฏ์ ที่แฟนๆต่างยกให้เป็นคู่จิ้นที่กระแสมันแรงมากในขณะนี้ โดยเฉพาะในปีนี้นะคะ หลังจากที่ได้เห็นความน่ารักของทั้งคู่ในเรื่องของ My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉินที่ทำเอาแฟนๆต้องฟินจิกหมอน นอกจากนี้แล้วทั้งคู่ยังมีโมเมนต์นอกจอให้กับแฟนๆได้ฟินกันจิกหมอนเลยผ่านแฮชแท็ก บิวกิ้น พีพี บอกเลยว่าทำเอาสาววายจิ้นกันไปตามระเบียบล่าสุดทั้งคู่ก็มีผลงานร่วมกันผ่านทาง ไลน์ ที วี กับ บี เค พี พี The Series นะคะ คู่ต่อมาไม่พูดถึงไม่ได้อีกคู่หนึ่ง หยิ่น-วอร์ หยินอานันท์และวอวรรัตน์ ซึ่งทั้งคู่ฮิตมากๆเลยจากซีรีส์วายเรื่องกลรักรุ่นพี่หนึ่งในโปรเจกต์ End of Love รักวุ่นๆของหนุ่มวิศวะ ซึ่งทั้งคู่ได้มารับบทในซีรีส์วายครั้งแรกเลย และได้ใจสาววายไปทั้งประเทศแล้วก็ต่างประเทศไปตามๆกันเลยค่ะ คู่ต่อมา โอห์ม-ฟลุ๊ค ระหว่างโอมทิติวัฒน์และก็ฟลุกณชัดนะคะ ที่ทั้งคู่โด่งดังมากๆเลยจากซีรีส์เรื่องด้ายแดง Until We Meet Again the Series ซึ่งมีทั้งความโรแมนติก ดราม่าที่จัดเต็มทั้งเนื้อหาและความเข้มข้นและเรื่องราวของความรักทำให้ทั้งคู่นี้ขึ้นแท่นเป็นจนแบบ ทำเอาแฟนๆจิ้นหนักมากอะ่ะ คู่ต่อมา บุ๋นเปรม บุ๋มนพณัฐและเปรมวลุตเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ที่โด่งดังมากๆเลยจากซีรีส์เรื่อง Until We Meet Again หรือว่าด้ายแดงที่จิ้นกันทะลุจอเลยก็ว่าได้ทั้งในจอและนอกจอ เพราะความสนิทของทั้งคู่ทำให้ดูลงตัวจนแฟนๆเทใจให้คู่นี้ไปตามๆกันนะคะ ซึ่งทั้งคู่กำลังจะมีผลงานเรื่องใหม่กับลองซีรีส์ด้วย คู่ต่อมา พร้อม-เบนซ์ พร้อมราชภัฏและเบนซ์ณัฐพงศ์เป็นอีกหนึ่งคู่จากซีรีส์เรื่องเหนือพระราม ซึ่งเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของ End of Love รักวุ่นๆของหนุ่มวิศวะ ด้วยความน่ารักของทั้งคู่ แล้วก็ความน่ารักเท่ๆของน้องพร้อมนะคะทำให้แฮชแท็กเหนือพระรามติดเทรนด์ทุกวันเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆต่างเทใจให้ คู่ต่อมา จิมมี่ ทอมมี่ จิมมี่การ และทอมมี่สิทธิโชค จากซีรีส์วายเรื่อง Why Are You the Series เพราะรักใช่เปล่าที่โคจรมาเจอกันครั้งแรกแต่ด้วยความเป็นธรรมชาติของทั้งคู่แฟนๆก็เลยจิ้นกระจุยกระจายไปทั้งในจอและนอกจอ คู่ต่อมาคูเปอร์ปอย คูเปอร์พัฒพสิทธิ์และปอยกฤษณพงศ์จากซีรีส์เรื่อง My Engineer มีช็อปมีเกียร์มีเมียหรือยังวะ กับบทบาทของพี่บ่นและน้องเดือน ความน่ารักของทั้งคู่ทำเอาแฟนๆฟินจิกหมอน และเทใจให้ทั้งคู่เป็นคู่จิ้นกระแสแรงอีกหนึ่งคู่เลยก็ว่าได้ค่ะ นี่ก็จะเป็น สิบสาม คู่จิ้น ที่จิ้นกระจุยกระจายทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศ ที่โคตรจะลงตัวนะคะ กับเคมีที่โคตรเข้ากัน แล้วก็เป็นกระแสแรงมาจนถึงทุกวันนี้ ที่กระแสยังไม่ตกค่ะ เอาละค่ะสำหรับพอดแคสต์นี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าๆนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างในซีรีส์วายหรือว่า จะเอาละครเรื่องไหน ซีรีส์เรื่องไหน หนังเรื่องไหนมาสปอยกันนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้เห็นเวลาที่ ทู วาย อัปโหลดลงเป็นคนแรกเลยนะคะ โอเคค่ะ สัญญาว่าจะนำแต่สิ่งบันเทิงสิ่งดีๆ มาพาชวนฟินกระจุยกระจายกัน แล้วก็สปอยหนังกันให้ฟังสำหรับใครที่อดใจไม่ไหวที่จะรอดูในตอนต่อๆไปของละครของซีรีส์ที่กำลังออนแอร์อยู่นะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ